ตำนานช้างปู้ก่ำงาเขียว
ภาพมุมสูงแสดงให้เห็นเมืองป่าสักหลวงที่เงียบสงบ แวดล้อมด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ ท้องทุ่งนาเขียวขจี แม่น้ำไหลเอื่อย ผู้คนดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ช้างปู้ก่ำงาเขียว ขนาดมหึมา เดินสง่างามออกมาจากป่าลึก งาสีเขียวเด่นชัด ผิวหนังสีดำก่ำเป็นมันวาว พญาลิ้นก่านยืนมองช้างด้วยความภาคภูมิใจ
ช้างปู้ก่ำงาเขียว คู่บุญแห่งเมืองเรา
ช้างปู้ก่ำงาเขียวตกมัน ดวงตาแดงก่ำ ไล่ทำลายบ้านเรือน ผู้คนแตกตื่นวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว ข้าวของกระจัดกระจาย
กรี๊ด หนีเร็ว ช้างตกมันแล้ว
พญาลิ้นก่านยืนบนเนินดิน สั่งการให้เสนาอำมาตย์ประกาศเกณฑ์คนขุดคูเมือง ชาวบ้านเริ่มลงมือขุดดินด้วยจอบและเสียมอย่างเร่งรีบ
เร่งมือเข้า ขุดคูเมืองให้เร็วที่สุด ปกป้องเมืองของเรา ท่านเจ้าเมืองมีบัญชา ให้ทุกคนร่วมกันขุดคูเมือง
ผู้คนจำนวนมากขุดดินในพื้นที่จำกัดด้วยความเร่งรีบและหวาดกลัว ทำให้เกิดการชนกัน จอบเสียมพลาดถูกมือเท้า เลือดหยดลงบนดิน นิ้วมือและนิ้วเท้าขาดกระเด็น
อุ๊ย มือฉัน
ระวังหน่อย เลือด
เลือด
ช้างปู้ก่ำงาเขียว วิ่งโซซัดโซเซมาถึงหนองน้ำแห่งหนึ่ง ด้วยความเหนื่อยล้าจึงพลาดท่าตกลงไปในหล่มโคลน ดูดร่างมหึมาของมัน ธิดาแห่งพญาปัญจนครทรงประทับบนบัลลังก์อย่างสง่างาม รับฟังข่าวสารเกี่ยวกับช้างปู้ก่ำงาเขียว พระพักตร์แสดงความสนพระทัยในงาของช้าง
ช้างปู้ก่ำงาเขียว งาของมันคงงดงามยิ่งนัก ใครสามารถนำมาให้เราได้ เราจะประทานรางวัลให้งาม
พรานป่าผู้มีฝีมือ ยืนกรานต่อหน้าเสนาอำมาตย์ ประกาศอาสาจะไปเอางาช้างปู้ก่ำงาเขียว ท่าทางมั่นใจและเด็ดเดี่ยว
ข้าพเจ้าขออาสาจะไปนำงาช้างปู้ก่ำงาเขียวมาถวายพระธิดาให้จงได้ เจ้ามั่นใจหรือ มันเป็นช้างที่แข็งแกร่งมาก ข้าพเจ้าไม่เคยพลาดเป้า
พรานป่าร่ายเวทมนต์ใส่ช้างที่ติดหล่ม แต่ไม่เป็นผลจึงตัดสินใจแทงช้างจากท้อง ช้างร้องโหยหวนก่อนล้มลงสิ้นใจ ฝนตกหนักต่อเนื่อง เจ็ด วัน เจ็ด คืน น้ำท่วมท้น พัดพาซากช้างไปตามลำห้วย เกิดเป็นชื่อสถานที่ต่างๆ เช่น ห้วยแม่ร่องช้าง หนองหล่ม บวกสามขา โทกหัวช้าง
พิธีบวงสรวงช้างปู้ก่ำงาเขียว และสืบชะตาลำน้ำร่องช้าง จัดขึ้นในวันที่ สิบสอง เมษายนของทุกปี เทศบาลเมืองดอกคำใต้ จะจัดพิธีบวงสรวง ช้างปู้ก่ำงาเขียว ช้างศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน ที่ชาวบ้านเคารพสักการะ ในฐานะผู้ปกปักรักษาเมืองและลำน้ำ พร้อมกับประกอบพิธีสืบชะตาลำน้ำร่องช้าง อันเป็นประเพณีเก่าแก่ เพื่อขอขมาธรรมชาติ และเสริมสิริมงคลให้แก่ท้องถิ่น ทั้งหมดนี้สะท้อนวิถีชีวิตของชุมชน ความเชื่อเรื่องการเคารพบรรพบุรุษและธรรมชาติ ตลอดจนความผูกพันระหว่างคนกับลำน้ำ และตำนานของช้างปู้ก่ำงาเขียว ซึ่งยังคงดำรงอยู่ในหัวใจชาวดอกคำใต้ ดังสายน้ำที่ไหลไม่ขาดสาย ปัจจุบัน รูปปั้นช้างปู้ก่ำงาเขียว ประดิษฐานอยู่ทางเข้าเวทีกลางน้ำ
เมืองป่าสักหลวง งามดังวิมานข้าวน้ำเป็นบุญสิบวัฒนธรรมพญาลินการ ผู้ครองเมืองงามลิ้นมีปานดำ เป็นตำนานใจ มีจางป่าหนึ่งกำใหญ่เบาๆงาสีเขียวนิ้นเหมือนยาฟ้าใส เป็นจางคู่บุญ เมืองเปิงฟ้าใหม่ ศัตรูยังเกรงบอกกล้าเข้ามา วันหนึ่งหนึ่งมันหันแต่พักใจไล่ฆ่าผู้คนบ่เว้นบ่าวสาวพญาจึงสั่ง ขุดเวียงยามเหงา มือเท้าคนห้าวลงปลาดินดอย